ซึ่งถ้าหากเรานั้นพูดถึงผลงานของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล สำหรับเส้นทางของข้าราชการตำรวจที่ผ่านมานั้น หลายคนก็ยังคงจดจำว่าเขานั้นคือหนึ่งในนายพลตำรวจที่เคยสร้างชื่อเสียงจากการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งก็ไล่มาตั้งแต่การทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การจับกุมเครือข่ายการค้ามนุษย์ ไปจนถึงการจัดการกับต่างชาติที่เข้ามาก่ออาชญากรรมในประเทศไทย ซึ่งจากผลงานที่ได้ดูแลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ทั้งการปฏิรูประบบของการตรวจคนเข้าเมือง สำหรับการยกเลิกแบล็คลิสต์ของชาวต่างชาติหลายหมื่นรายที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งยังมีการทำให้การคัดกรองคนเข้าเมืองนั้นมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น และยังทันสมัย อีกด้านหนึ่งบิ๊กโจ๊กนั้นก็ยังเคยเร่งรัดคดีใหญ่ๆ ที่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นคดีของการแชร์ลูกโซ่ คดีหลอกลงทุนออนไลน์ ซึ่งก็ยังมีคดีอาชญากรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเงินทองของประชาชน ตัวของบิ๊กโจ๊กนั้นมักจะออกมาแถลงข่าวและชี้แจงอย่างรวดเร็ว ทำให้ประชาชนนั้นรู้สึกว่าตำรวจไม่ทอดทิ้ง ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้บิ๊กโจ๊กนั้นได้รับฉายาว่าเป็นนายพลขวัญใจประชาชน ดังนั้นหากในอนาคต ตัวของบิ๊กโจ๊กสามารถกลับเข้ามารับราชการตำรวจได้อีกครั้ง สิ่งที่สังคมนั้นคาดหวังมากที่สุด ซึ่งก็คือการกลับมาเพื่อนำทัพปราบอาชญากรรมยุคใหม่ โดยเฉพาะคดีไซเบอร์และคดีข้ามชาติที่มีความซับซ้อน พร้อมทั้งใช้จุดแข็งด้านของการสื่อสาร เพื่อการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตำรวจ ในการใกล้ชิดกับประชาชน โปร่งใส และน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น